มันแม่นอยู่บ่
แมน
ฮะ
<laughs>
ให้ซอยเนื้อว่าหั้นยังบ่ได้เรื่องได้ราวเลยครับว่าหั้นน่ะ
ให้เหรอ
<laughs> ผมต้องได้มาซอยอีกรอบสองครับต้องได้พักอีกรอบสองครับก็คือเลยก็สวัสดีทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีโอกาสได้มาเล่นเฮือนน้องคอนครับ
บอกว่าฮะ
สวัสดีจ้าก็เป็นคลิปน้องคอนนะครับ แต่ว่าผมถือโทรศัพท์ให้เพิ่น <laughs> เพิ่นบอกว่า
กำลังลาบเป็ด
จักสิเปิดคลิปแนวใดว่าซั่นโอ๊ยถ่ายคลิปมาจนสิเป็นพันคลิป
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นมีการตื่นเต้นอู้
หอนแต่ว่า
เฮ้ยมันต้องซิมเลยเนี่ยซิมเลย
ซื้อไหม
ในการอู้มันดีขนาดเนาะเป็ดตัวน้อยนี่ไหม มันไง
มันเป็ดขึ้นสาว
มันขนาด อันนี้ก็ยังไต
ไป ไป
เป็ด ไตคนหลับเลยวะ
ฮะ
ไตคนหลับเลยวะ ซอยบางๆแล้ววะซอยเสือหลาบก็ได้
ลองไป เอาเม็ดมาแทง
เดี๋ยวจังซี่
หือ
เห็นว่าหนู เออ
มันฮ้อน
แม่นบ่ อ่ะ ตอนแรกผมสิซอยเองนะครับเพิ่นว่าเพิ่นอยากซอยเห็นบ่ เพิ่นสิลาบเอง ทั้งลาบทั้งต้มเพิ่นสิเฮ็ดให้กินเบิดคุอย่างว่าซั่น
สิโซสีมือ
คันบ่ได้กินก็คือถิ้ม ทั้งอ้ายเพิ่นมันแม่นอยู่บ่มึง สิเฮ็ดดี เพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดเด้เพิ่นอยากให้แม่เพิ่นเฮ็ด
อีนางที่เสีย
<laughs> อ้ายเพิ่นอยากให้แม่เพิ่นเฮ็ดหลายกว่านะ
งานบ่ได้กิน
โอ้ย
ย้านบ่ได้กิน
แสบสุดน้ำเฮานี่แหละ
เกิดมาเคยลาบเป็ดจักเทื่อแล้วเอ้า
มาอยู่
ครั้งแรกในชีวิตต่อไปมันที่โลก
สองเถื่อ
แล้วซั่น เซาๆ เบิ่งแล้วบ่คือดอกค่ะคำว่าสองเทื่อ อ้ายเพิ่นว่าครั้งแรก
แสบอยู่ดอก
แซ่บอยู่ดอก
คนหิวเขาวและแซ่บ
ต้องหิวซะก่อนเนาะ
อืม ประมาณ1 โมงถึงกิน
หัวข่าเราไปไสวะ
มาค่ะ
ข่า
ข้างหลัง
บ่
ในกระเต๊ะเลยนะ
ใช่ๆข่าแก่บ่หรือข่าอ่อน
ตัวนี้ปะ
โอ้เจ้าข่าโอ้ได้อยู่เนาะ
พ่อบอกกันไหม
ยังที่
อันนี้บ่ โอ้ยเบิดเลย
โอ้ยบอกอีอยู่ล้างบ้าน
แม่พูดว่าอะไรนะ
มาจะหน่อย
ไปขุดเอาเด้อเจ้า
มันอย่าทำมาเห็นเราออกมาครับ
เราเอามาหลายแล้วเอาไว้ใส่เราบ่ได้ล้างแล้วฝากเข้าป่าไว้จัง <laughs> ขาดละ ซอยเข้าไป
สวยเขาเลย เป็นคนมีขาให้บ่เนี่ย เนี่ย
ให้เบิ่งซื่อ โตเห็นอยู่บ่เวลาอันล่อแมวล่อนกล่อหยังมันก็สิเงยหน้ามา อืม
ใครจะบอกว่ารอมา
<laughs> คือกัน อันเดียวกัน ส่วนมากเลยเราก็จะเคยเฮ็ดอาหารแต่อาหารบ้านๆเนาะ อย่างแกงหน่อไม้แกงเห็ดแกงหยังจั่งซี้เนาะ แต่ว่าลาบเป็ดนี่ประมาณว่าครั้งแรก
ไปคราวนี้
อา
บอกครั้งแรกเคยเทื่อที่สองนี่
<laughs> บ่ได้กินดอกแต่เรา <laughs>
เบิ่งน้ำกัน
สิได้กินแต่หัวทาบีเจ้าหั้นล่ะ เบิ่งแล้วก็ดาย
เบิ่งน้ำกันอย่างว่าอยู่
เออ
บอกไปบอกมาเดี๋ยวครั้งแรกนี่นะฮะ
อืม อืม
เมื่อกี้มีลายเถื่อแล้ววันนี้
เออ
สองครั้งนี่แหละ
สองครั้ง
อืม
หลังไอ้พอกินตอนนั้นกินบ่หมดจ้ะ
อืม
เทมา ใจอยากได้ตอนสามีแหละ
คือบ่ให้เขาลอกให้โลดเป็นโตหั้น
มันจึงอิ่มไว้
เออ
คำเดียวอิ่มแล้วเนาะ ขึ้นนานแล้วแหละ
ถ่ายแป๊บเดียว4นาทีแล้ว
ปิดก่อนก็ได้
ตาออกแสง
<laughs> ออกบ่แฟลชออกบ่ออกอยู่
ตาออกแสง
ออกแสงวะ
เอ้ยบ่ออกบ่ออกบ่ออกได้การได้การ ให้
มันบอกออกแสง
แม่ครัวครับนี่ เฮ็ดเองเลยได้กินก็ได้บ่ได้กินก็ ช่องแม่ครัวแหละครับบัดนี้ น้องคอนครับ
เฮ็ดนำกันเฮ็ดนำกันเลยคันแซ่บแล้วเฮ็ดคันบ่แซ่บแล้วเจ้าเฮ็ด
จับไว้เด้อกระทะสิคว่ำเด้อ อืม คั่วให้มันหอมครับนี่ เฮ็ดไปมาก็ได้หลายอยู่เนาะ ที่แรกคือน้อยๆเนาะ
บ่ถามเป็ดตัวหนึ่ง
อืม
ใส่ผักจะหน่อยให้เต็มหม้อเลย
เออ สมัยแต่กี้นี่เขาบ่คั่วเนาะเขาเฮ็ดต้มเอาเนาะต้มแล้วก็มาซอยเอา สมัยซุมื้อนี้คั่วมันหอมครับใส่กระเทียมบางคนเพิ่นก็ใส่แต่อันนั้น ใส่แต่ไอ้
ใส่ยัง
กระเทียมซื่อๆเพิ่นบ่ได้บางคนก็ใส่ข่าพร้อมอะนะพอแล้วๆๆอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
มันมาติดหม้อ
ติดโลดมันติดโลด
หอมหอมคืออะไรเนาะ
ฮะ
หอมคือน้ำข้าวปุ้นเนี่ยใส่กระเทียมก่อน
เออใส่กระเทียมเด้ เสร็จแล้วก็ใส่ข่าพร้อมเลย
บอกว่ามันคือสีขาว
<laughs> เรียบร้อยเลยบัดนี้
บนใส่เป็นมาเกลือลงไปบ่
ใส่เกลือทีจักหน่อยไป เกลือมาใส่จักหน่อย
เคยเห็ดอยู่
เออเอาๆๆ
เห็ดที่ทางให้ได้
ใส่เลยตามสูตรเจ้าหั้นล่ะ
พอตรงนี้
ได้ทิ่มเด้
นี่เนาะ
อืม
นี่
อืม แป้งนัวอย่าฟ้าวใส่ก็ได้
เป็นนะ
<laughs> ใส่เทื่อปรุงก็ได้ มันสิได้ปรุงอีกหลายรอบอยู่
มันสิบ่เป็นก้อนเลยบ่
ฮะ
คือบ่ใส่หยังไปปรุงวะ
บ่แหล้ว
อ๋อบัตรคาร่นพุ
แม่น ขะล่นพู้นแหล้วมันจั่งแซ่บ
มันเปื่อยดอกเนาะ
อืม เปื่อย
แต่มันเป็นก้อน
เฮ็ดให้มันได้กินหั้นนะ อย่าฟ้าวมาเหลียวนะ <laughs>
อยู่ กินดีดอก
รับประกัน
รู้สึกแสบบ่
รับประกัน <coughs> อุตส่าห์กำลังสิว่ารับประกันความแซ่บ
<laughs>
<laughs> อืม
แซ่บมาเห็ดนะ
อืม แซ่บแท้
ทอดไข่กินแต่ละมื้อยังแซ่บเลย
ต้มหมี่ทอดไข่มึงเนาะ
นั่นแหละเมนูอัน
เออ
ประจำวัน
ถนัดสุด
เฮ็ดง่ายดี
อืม
พอเฮ็ดอันอื่นบ่เป็น
<laughs> เฮ็ดเป็นแต่เท่านั้นติ
จะมากินบ่อนใดของเป็ดนี่
กินเบิดคุบ่อน
บ่
แซ่บเบิดคุบ่อน
เอามาตับกับก้น
เนาะ ซั้นก็เอาพู้นแหล้ว ตับกับก้นอยู่พู้นแหล้ว ไม้หีบตัวนี้ก็บ่ต้องกิน
<laughs>
<laughs> บ่ต้องกิน ให้เขากินเอา อืม
ก้นเราเอือบดีเลยเนาะ
ดี อย่างดีเลย ทาบีพร้อม
บัดปิ้งแล้วบ่เห็นดอกสุดจัง
แบบแซ่บ
เอาสิเอาไปก่อน
<laughs> เราเว้าพื้นหยังกัน
เอาเพื่อนเพื่อนนั่นแหละ
เออ
ทุกมื้อจนเด็กแต่ละมื้อ
เออ ผู้เฒ่าเนาะ ก็อยากมีพื้นเว้าเนาะ ก็อยากแล้วแต่เขาเว้าไปแต่ละมื้อไป
เหมือนนะก็ว่าเรื่องตะกี้นะนี่ตอนยังน้อย
อา อา เออ เว้าแล้วก็แบบว่า ก็เว้าไปเรื่อยเรื่อยของเจ้าของอะนะ ผู้เฒ่าอะนะ <laughs> จักเราฟังบ่ฟังบ่รู้เดะ เลาก็เว้าไปของเลาเดะ สังเกตบ่ มันสิมีบางเทื่อเดะ สิจ่มสิเว้าไปเรื่อยเรื่อยนะ เออ บางเทื่อเราบ่ได้ฟังดอก เลาหั้นเว้าไปของเลาหั้นล่ะ
แล้วก็ว่าผู้เดียวแล้วบ่ฟังกันเขาบ่ปากเราก็ว่าไม่ได้จนเศร้าเองจนเป็นเมื่อย
<laughs> เออ อืม สุกแล้วบ่ คันมันสุกก็เอาเดะ
ได้บ่
ชิมเบิ่งแหม
ที่อีกติ ใส่แต่เกลือมันก็เข้มอยู่แล้วแหละ
โอ๊ย มันก็สินัวนัวแซ่บแซ่บอยู่ แต่ว่าก็ดาย
มันดีเนาะ
อืม
ชิมตอนกินนะ
ชิมตอนมัน โอ๊ยซิมให้ซิมนี่ให้ซิมว่ามันสุกหรือบ่สุกบ่ได้ให้มันซิมว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บเด้ <laughs> สุกแล้วบ่
สุดค่ะ
<laughs> สุกแล้วก็เอา <laughs> โอ้ยได้กินมื้อใดน้อกูบาดนี้
ลองสิ่งหมูจักเลย
อืม อุ้ยหันหน้าใส่กล้องตาแดงอีหลีเว้ย
ออกแสง
ของเจ้าตาแดงขนาดใส่ๆๆหันหน้ามา <laughs> ตาแดงอีหลี <coughs>
ขายมันเย็นพอดีเนาะ เดี๋ยวสิเขาลนค่ะ
ถ้าเย็นจักหน่อยแหล้ว
เขาลนจริงกินไว้
เอาบ่
เอามาเย็นก่อนมาทำสิเนาะ
ฮะ ไปจัดมาไป
เอาคนละป๋องเนาะ
นี่แหละ เออ เป๊ปซี่เป๊ปซี่
เป๊ปซี่
อืม <laughs> เป๊ปซี่
เมาเป๊ปซี่ได้จังหน่อย
ไปเอามาไปซอยผักถ่า
โอเค
เอา
อย่าหัว
เออ <laughs> บ่หัวแนวใดครับผมบอกว่าให้เปิดนี่คือผมบอกว่าเปิดเบียร์ปัดว่างเบียร์ไว้จับกล้องไปเปิดเฉยแต่เลย โอ้เอ้าเปิดเองก็ได้วะบัดนี้ แนวแก้ข่าวครับเป็น โอ๊ยบ่โฆษณาดอก
เมาใหญ่กินเบียร์เวียด
อืม อืม
กินจักเลยเนาะ
เอาบ่ เอาบ่
เอา มันกินง่ายมันบ่แห้งปานใดตัวนี้นะ
นั่น
บ่คือเบียร์เรา
เรื่องของเจ้าเด้อ
เลย ซอยผัก
มันกินง่ายครับบ่ได้ปรุงบ่ได้หยังครับ
บ่ได้ใส่เกลือเป็นนัว
เปิดแล้วกลืนลงคอเลย
บ่ได้มาขัวมาทอดอีก
แม่น
ไข่ปุ๊บกินปั๊บเลย
บอกให้เปิดเบียร์มันไปเปิดกล้อง
เอาดีแล้วว่าได้คลิปเนาะ
มันสิแล้วบ่เนาะมื้อนี้ แนวกินนี่ สิเว้ากันรู้เรื่องบ่
อุ้ยเราลืมปิ้งเดี๋ยวปิ้งก่อน
หือปิ้งๆไปปิ้งไป
ทีแรกน้องคอนว่าสิเป็นคนเฮ็ด
อืม สุดท้ายบ่แม่นมือผมครับ
เราย่านกินบ่ได้
ทรงมันบ่คือนะ เข้าครัวเข้าครัวบัดนี้
มื้อนี้กินฝีมือจากมือเลยทักตำบักหุ่งลาบเป็ด
หอมเลย
ลูกชายเฮ็ดให้กินนี่แซ่บ
แซ่บแล้ว
ไอ้กุ้งนี่เลยได้เนาะไอ้กุ้งเนาะ
รู้อยู่บ่เฮ็ดลาบเป็ดครั้งล่าสุดปีอันจักปีมาแล้ว
บ่ฮู้
<laughs> เกือบ10ปีมาแล้วเดะ
ว่า บ่มักกินติคือบ่เฮ็ด
เออ คันมันสิแซ่บน่ะมันแซ่บตั้งแต่เรา แล่เนื้อออกจากกระดูกพู้นเดะ
เจ้ากินเลยติ ไล่ออกมาแล้วกินเลย
เฮ้ยมันต้องมีวิธีของมันอยู่
อีแม่ก็โอ้ คือเรา
มันก็แม่นมึงขี้โม้เด้ล่ะ
เว้าในใจนะมึง
คือบ่เผ็ดครับ
ฮะ
คือบ่เผ็ดครับ
ใส่หมดอันโคกกันบ่เผ็ดเลย
โอ้มันทันขึ้นแล้ว
ตึงเมาตึงเมา หน่อยน้ำปลาหมดกระปุก
คือเขากินเข้มบ่เข้มนะเขากินเข้มนะ
บ่เค็ม
มาละ
แล้วเรียบร้อยพี่น้องฝีมือ
กระเทียมแอ่งมันมีรองข้างใน
บ่าวนาย น้องปอนเป็นมือขวา
ไปหาน้องเลยก็แค่เลือทางเลย
ซอยเพิ่นเฮ็ด
เอาเลยต้องเฮ็ดนะ
อ้าว
ไปแม่แม่
กินแล้วไหม
อ้าว
มามา มาเด้อครับกินข้าวมาเด้อ
ไปบ่ายกับอันเจียวกบบังคับนี่
หวานเลย
อืม
ทอดบ่
นัวสมุนไพรอยู่เลยของแม่นี่
อืม
ฮะ สมุนไพรนี่
ต้ม ต้มใช้สมุนไพรบ่
ต้มใส่อันนั้นเด้ใบมะเขียบ
ใบมะเขียบคล้ายๆคือซาเนาะ หอมคือกัน
กินแล้วสุขภาพแข็งแรง
อันหมอบอก
ต้มใส่ใบบักเขียบเลยบ่ขึ้นเนาะ แบบ ข้าก็เคยเห็นเลย
นัวเลยนัวครับ
อืม
เราจะเปื่อยไว้
แม่นบ่
ต้มเป็ดต้มไก่ที่เราเห็นอยู่ตลอดเลย
อืม ใส่ใบบักเขียบบ่เคยเห็นใบอันนั้น
คันมีใบอะไรครับใบอันนี้ยาว
ใส่ใบเบิ่งใบบักเขียบ
อะไรอย่างเงี้ย
บ่ได้ตักมาบ่
ตักออกแล้ว
ตักออกแล้วสิ ต้มเป็ดใส่ใบบักเขียบข้าก็เคยเห็น แต่บ่ฮู้จักเลยมาฮู้จักอยู่นี่
ต้มไก่กับผักขะแยงนี่แซ่บ
อ่ะแม่
เฮ็ดไป
แม่ดิ
แม่นล่ะ
เพิ่นบ่มี
แม่นบ่ อืม
ๆอะไรนะ
ส่วนหลายคนเวียงเขามักเฮ็ดเมนู
ใส่เด้อผักขะแยง
ใส่ผักขะแยง ก็แซ่บแต่แนวนั้นเลย
เขียบหรอวะ
บัด ตอนเฮ็ดบัดเมื่อได
อืม
มาแล้วแล้วมาบัด
โอ้ครัวเนี่ย
ยกขึ้นท้องกบกบกบเลย
มาทันเวลาพอดีวะ
ความแม่นก็วิเคราะห์แล้ว
จะต้มเป็ด
เป็ดวันนี้เนาะ
แม่ ต้มเป็ด
เอามาแต่งแล้วมาพอดีเลย จำเวลา
เดี๋ยวคือข่าวผู้หญิงก่อน ว่า
แซ่บอยู่บ่
เอ้า
แซ่บอยู่บ่
ตอนแซ่บ
ว่าแล้วมันแซ่บ มันผิดหน่อยเดียวถ้าแม่นเฮาได้ขัวเองมันแซ่บเลย
มันแสบมันแสบย้อนคนครัวค่ะ
ยังอยู่เด้ยังไก่
พี่เด้อ
ยังไก่
มะเขือ
ไก่อยู่
ขัวได้เป็นขั่ว
วะ
ขั่วตอนก่อนที่ล้าง มันสิหอมกว่านี้เอาเลย ตัวเปล่าไปล้างมันก่อน มันจะบ่หอม
อ๋อ จะหน่อยจะกลัวไก่ด้วยค่ะ <laughs> เลี้ยงไก่ตัวนึง
เป็นไก่คุยได้เจ้า
อยากคุยใส่เพิ่นซื่อๆดอก
เจอประเดี๋ยวจะจำ
มีแจ่วอีกแล้ว
ผู้เคยมานำกันบ่ได้มาบ่
เพิ่นอยู่เซโปน
เออ
มาคนละคาบคนละเทื่อ
อืม
มีแจ่วไปเลย
กินมาเลยแปล
ขยับลงทางขยับไปดูผม
อืม
แล้วทำ มาแล้ว
หอมปลาแดกใช่ไหมจำปลาแดกนะจังหวะ แซ่บคือกัน
อือฮึ แม่เฮ็ดให้กินกับหน่อไม้อย่างนี้แต่ประเดี๋ยว อืม
หน่อไม้กินบ่มีเบื่อเนาะ
เฮ็ดได้หลายเมนูพร้อม
ว่าถ้าเบื่อมันก็ได้ไปหาหมอเลย ว่าแบบว่ามันกินเฮ็ดได้หลายเมนูแล้วก็มันกินได้ตลอดปีเนาะ แกงหยังก็ได้ แต่กินเพิ่มมาแล้ว
กินพื้นมาแล้วส่วนเอาส่วนเอา
นะ เอามันแซ่บเนาะ แต่หมายว่าเราหิวข้าวมันแซ่บกว่านี้ มันปรุงแซ่บกว่านี้ มันอิ่มแล้วมันบ่รู้รสชาตินะ จักแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเอา
เอาเราจะทำประมาณเนาะของเขา
โอ้กินหลายดีเลย กินคือเบิ่งคือบ่ไหวเลยแต่ไหวเลยเพราะว่าเรากินคำใหญ่เลย กินหลายแฮงเลยเรากิน
คำหนึ่งแบบว่าสองสามคำเนาะ
แม่น เออ เราบ่ถนัดข้าวเหนียวเลย ถ่ายคลิปแป๊บเดียวหาไปเอาเบิด
ฟังเด้อคะแนนมึงอยู่
เว้าพื้นเว้าพื้นเว้ามัน
ตอนท้ายมาพื้นเจ้า
กับคนใหญ่เนาะกินหลายเลย
เมื่อมันเครียดจำบ่ได้
มันเราสมัครเอาเลย
อืมมันเบื่อ
แขนเขาอยู่มาจากเรากันเป่าพื้นแล้ว
ตุ้มก็ที่เข้าแล้วเนาะต้มแล้วเนาะ
แล้วต้มปลาโทรหาเรา
ตัวไก่นะ
แล้วเด็ดเมนูต้มปลา
แต่มาเอาต้มมาได้เขา ก็เห็นอันนั้นได้นะ
ยานาล่า
อืม อืม
เมื่อเขากันนะ
อืม
เดี๋ยวเราต้มอย่างนี้
แต่มาทีหลังอยู่ไปกิน
เขา
เขาถามหาผู้ใดที่แซ่บแบบอะไรวะโทรหา เห็นบ่ครับ ผมบอกแล้วมันแซ่บจนได้เติม
ลืมตรงก้นเลยเอา
ลืม
ฮะ
ลืมของคนแต่ว่า
ตักน้อง
พอดีบ่ใส่เลย เห็นก็ทวง
พอจะโมงเลย เท่า เอาบ่ครับ เตรียมใจมาจากบ้านแค่อยู่